สวัสดีครับวันนี้เราก็จะมาชม ฝรั่งหงจุนสือนะครับ ซึ่งเราซื้อต้นพันธุ์มาเป็นการเสียบยอดมานะครับเนี่ยปลูก วันที่ 19 เดือน 2 นะครับ ก็ 3 เดือนกว่าแล้วเนาะเกือบ 3 เดือน ทีนี้นะครับ เราจะมาทำการเด็ดยอดเด็ดกิ่ง ที่แตกมานะฮะจากต้นต่อนะครับ นี่คือต้นต่อนะฮะนี่นะเขาเสียบยอดอยู่ตรงนี้นะฮะ แต่ข้างบนเนี่ย ข้างล่างนี้ไม่ใช่นะฮะจำเป็นต้องเอาออกให้หมดเลยนะฮะ มันมาแย่งอาหารนะครับ ที่ปล่อยให้โตขนาดนี้ก็เพราะว่าตัวเจ้าของเองนะครับ ไม่ได้อยู่นะครับ ต้องไปทำงานต่างจังหวัด อันนี้เป็นดอกที่ออกมานะครับ เราก็ไม่เอาไว้นะ เพราะว่าต้นยังเล็กอยู่นะครับ ก็เด็ดทิ้งไปก่อน นะครับก็เคล็ดลับดีๆนะครับ ชื่นชอบช่องนะครับ ว่ามีสาระดีมีประโยชน์นะครับ กดติดตามในช่องด้วยนะครับ